คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
อ่ะกราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว vaper ทุกคนวันนี้พบกับช่อง MeeN SIAM Vape 48 กันอีกแล้ว หลายคนที่เล่นอะตอมหยดสูบหรือจะเป็นอะตอมแท้งที่ใช้การใส่ลวดใส่สำลีเอง สมควรต้องมีชุดนี้พกไว้นะครับวันนี้จัดด้วยกันมาทั้งหมด2ชุดก่อน เป็นชุดใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นประมาณชุดกลางนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามดูกันเลยเอาไป วันนี้เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนก็จะเป็นชุด DIY Kit Mini V2 ซึ่งจริงๆแล้ว ของ Coil Master เขาเคยจะออก ชุดแยกมาหลายๆชุด แต่ตัวนี้จะเป็นชุดMini V2 ก็จะมีอะไรกันบ้างก็ไปแกะดูกันเลย มาก่อน แกะก่อนนะโอ้โหกล่องมาอย่างดีเลยนะเนี่ย สวยเปล่า ในกล่องเนี่ยนี่คือหน้ากล่องนะซึ่งผมแกะไปแล้วล่ะแต่ว่าผมถนอมมันหน่อยจริงๆมันเป็นปลอกซองแล้วก็ของแท้แน่นอนมีเช็ค QR code เห็นไหมขูดแล้วเช็ค ก็จะมีประมาณนี้แล้วส่วนในกล่องจะมีใบ warranty card นะแต่ว่าของได้เอาออกมา มา เรามาดูกันที่โอ้โหเป็นกล่องพลาสติก ABS อย่างดีครับ เดี๋ยวขอเปิดก่อนนี่อันนี้ก็จะมาพร้อมกับ ตามนี้เลยก็จะมีไขควงหนึ่งอันซึ่งถอดหัวเปลี่ยนได้ ก็จะมีหกเหลี่ยมเล็กหกเหลี่ยมกลางหรือใหญ่นี่แหละแล้วก็ สี่แฉกไขควงแฉกแล้วก็ไขควงน็อตแบน แล้วสังเกตตัวเลขนี่นะฮะเห็นไหม มันจะมีบอกเลยว่าคืออันนี้คือขนาดแกนมันครับ อันนี้ก็จะเป็นแกน 2.0 ลวดเล็กๆอ่ะ สำหรับว่าเราพันลวดรอบเล็กๆพวก Mod Pod อะไรเงี้ยที่เป็น คอยโมคอยโรงงานโมฮะอันนี้ก็จะเป็นแกน 2.5 สามารถใช้ดัดจัดลวดได้ครับอันนี้ก็จะเป็นไขควงแฉกก็จะมาพร้อมกับแกน 3.0 ที่หลายๆคนชอบกันอยู่แล้วส่วนนี้ก็จะมากับน็อตแบนแต่ว่าจะเป็นแกน 3.5 ซึ่งแกนเราดูตรงไหนเราดูที่ตรงนี้ฮะ แล้วก็จะมีครีมตัดลวดขนาดเล็ก กระทัดรัดแล้วผมบอกเลยคมมากตัดทีนี่กรึบกรึบ ต่อมาก็จะเป็นเดี๋ยวนะ ก็จะสกรีนลายโลโก้มาอย่างดีเลยนะครับ ผมชอบชุดเนี้ยก็เลยซื้อมาเก็บจริงๆนะกูไม่ได้ใช้ <laughs> แล้วก็จะมาพร้อมกรรไกร อันนี้กรรไกรนี่เขาเรียกกรรไกรเฮ้ ก็จะเป็นสแตนเลส ไว้ตัดสำลี ต่อมาก็จะเป็น แหนบเซรามิก เอาไว้หนีบจัดลวดฮะโอ้ย ก็จะเป็นอันเล็กๆอย่างนี้ มิดหนีบลวดจัดลวดดึงลวดอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็ เดี๋ยวขอเก็บก่อน อ๋อมันด้านไหนวะเนี่ย เอ้ยใช่เหรอวะ อ๋อโทษทีมันทำมางู ไม่ใช่ดิต้องอย่างนี้โอ้มันใส่มันงงนะผมงงเอง แล้วก็จะเป็นเดี๋ยวนะโอ้โหเสือกอยู่ซะลึกเลย แล้วก็จะเป็นตัวแหนบจัดสำลี ของงัดก่อน ได้ละก็จะเป็นมีสแกนโลโก้ชัดเจน Coil Master นี่ แชบๆมู่อันเล็กกระทัดรัดดีนะ ชอบ แล้วก็เดี๋ยวผมใส่ไขควงให้ดู ส่วนไขควงมันเนี่ยก็จะมาประมาณนี้ฮะ นี่เราถอดหัวเปลี่ยนได้ซึ่งด้วยความที่ผมเองอ่ะชอบซื้ออุปกรณ์พวกนี้เก็บไว้อยู่แล้ว ก็จะ เนี่ยมันเหมือนจะเป็นขนาดมาตรฐานของโลกนะสามารถเคยเห็นในเว็บไหมที่มันเป็นหัวถอดได้เงี้ยสามารถมาใส่กับไขควงนี้ก็ได้ด้วย จะเอาไว้จับหนีบลวดก็คือเราอาจจะไม่มี coil jig เราก็จะใช้ตัวนี้แทนซึ่ง coil jig เนี่ยก็จะรูปร่างแบบนี้ฮะ เนี่ยแกะกันสดๆนี่ coil jig ปกติจะเป็นแบบนี้ นี่ผมซื้อแยกต่างหากนะก็จะเป็นขั้นขั้นไปแกนก็จะมีบอกที่ตรงนี้ฮะก็จะมีแกน2 2.5 3 3.5 ประมาณนี้ 1.5 2.5 1.5 2 2.5 3 3.5 อะไรประมาณนี้ฮะนี่ก็จะเป็นแกน4อ่ะ โอ้แต่ผมว่าถนัดมือมากเลยนะ ไขควงไปไหนวะ นอกกูทำอยู่คนเดียวบ้าแล้ว เนี่ยฮะก็อันนี้ผมใส่สามารถขันน็อตอะตอมอะไรได้มีให้เลือกหลายขนาดถอดออกมา ทางเซ็ตก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ เก็บก่อนแป๊บหนึ่ง ชุดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับพกพามากๆเลยนะซึ่งกล่องแบบว่าเป็นพัสดุแบบอย่างดีกรรไกรก็ พับเก็บได้เลยรูดออกมาอย่างนี้ ของ Coil Master ซึ่งแน่นอนฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เหมาะสำหรับพกพาเพราะว่าเป็นกล่องพลาสติกอย่างดีเลย ตัวนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปตัวต่อไปกันเลยยาฮู มาถึงตัวนี้ เป็นชุดใหญ่จัดเต็มมีกระเป๋าอย่างดีมาใส่มานะเป็นแบบว่ากันน้ำ อย่างดีเลยมันค่อนข้างใหญ่เลยนะเดี๋ยวผมให้ดู นี่ก็จะมาครบครัน เลยก็จะมีครีมตัดลวด ก็จะมีครีมตัดลวดทางด้านนี้เดี๋ยวผมใช้นี้ ก็จะใหญ่ขนาดใหญ่กว่า ทำให้เราตัดได้แบบว่ามีกำลังมากกว่า จะใช้ค่อนข้างบ่อย ก็จะมีครีมปากจิ้งจกครีมแหลมๆเอาไว้จับดึงลวดนะฮะแล้วก็จะมีไขควงมา ก็จะเป็น2ขนาดเหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็น มันแกน3มั้งตัวนี้จะเป็นแกน3ไอ้ 2.5 ตัวนี้จะเป็นแกน3เพราะว่าไอตัวอันนี้จะเป็น V2 รุ่นเก่าผมจำไม่ได้แล้วซื้อมานานมากแล้วตัวนี้ก็จะเป็นไขควงแฉกนะแต่ไม่ได้คงไม่ได้หยิบให้ดูแล้วก็จะเป็นแหนบเซรามิกแต่อันนี้มาอันใหญ่หน่อย ซึ่งผมจะใช้ตัวนี้ค่อนข้างบ่อยครับ บ่อยเลยล่ะ เวลาทำคลิปจัดลวดโมลวดอะไรเงี้ยแต่คงไม่ได้ค่อยได้เอาออกมาโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าหลายๆคนสงสัยส่วนใหญ่พวกที่เล่นอะตอมหยุดสูบที่เขาเซียนๆนานๆแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะซื้อพวกนี้นี่ก็จะเป็นแหนบจากสำลีเหมือนกันฮะ อันนี้จะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ดูถนัดกว่าอะไรนะประมาณนี้นะครับ อ๋อแล้วก็มาถึงกรรไกรก็เหมือนกันฮะดึงออกแล้วก็พับได้ เป็นโลหะนะ ปึ๊บ โอ้ย เหมือนกันแชบๆ แล้วก็จะมี เนี่ยแหละคอยจิก ตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด ครบครันเลยก็ว่าได้มี 1.5 เท่าไหร่บ้างวะ 1.5 2.5 3.5 2.0 3.0 4.0 ครบจริงๆแล้วก็จะมีไขควงแนมเอาไขควงเอามาทำไมพี่บางทีมันเราเอาไว้ขันเพื่อเปลี่ยน พวกตัวอะไรเล็กๆอย่างเงี้ยฮะ ก็จะเล็กหน่อยตัวนี้ก็จะครบหน่อยครบครันหน่อย ต่อมา แล้วอันนี้มีไว้ทำอะไรพี่ เดี๋ยวดู อันนี้มันจะเป็นตัวรุ่นเก่า เก่ากว่าตัวชุดเล็กเมื่อกี้นะ สมมุติว่าผมใช้แกน3แล้วผมจะพันลวด ผมมาใช้แกน3จะพันลวดผมก็จะดึงออกมาปั๊บ นี่จะเป็นคอยจิกละใส่เข้าไปกับอันนี้ฮะ แล้วก็ปิดฝา นี่แล้วส่วนตรงนี้ มันก็จะมีอันนี้มาให้ด้วยนะเดี๋ยวผมขอขยับนะมีตรงนี้มาให้ แกน3เราก็ใช้คู่แกน3ไอตัวไขควงอันเล็กเมื่อกี้ฮะ เราจะมาใช้กับตรงนี้ละ โดยการเอามาขันให้วัดขนาดลวดให้เราพอดีแล้วหลังจากนั้นเราก็สอดลวดเข้าไปตรงนี้แล้วก็เสียบ ปั๊บแล้วก็พันได้เลยฮะข้อความสะดวกหรือเราจะใช้จัดคอยจัดอะไรทำได้ฮะ สะดวกมากๆผมบอกเลยชุดนี้สุดยอด ส่วนอันเนี้ย สามารถวัด แรงดันโวลต์ของตัวกล่องก็ได้หรือจะวัดเช็คค่าโอห์มของตัวอะตอมก็ได้ครับ มันเป็นเกลียวมาอย่างนี้แล้วผมจะวัดยังไงพี่อันนี้มันเป็นรุ่นเก่านะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยใครเล่นเทสลาพวกอะไรที่ไม่มีหน้าจอก็จะอย่างเงี้ยฮะ พวกที่ไม่มีหน้าจอเขาจะใช้การใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็หมุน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 แล้วก็สามารถเช็คแรงดันโวลต์ได้ว่าฐานเรามีกำลังเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ผมบอกได้เลยตัวเนี้ยก้องแก๊งฮะโคตรก้องแก๊ง ซึ่งโอไม่ตรงวัดกับเครื่องดีกว่านะฮะอันนี้ผมบอกตรงๆอ้าวแล้วส่วนนี้คืออะไรพี่อันนี้คือลวดครับคือมันจะแถมลวด 0.5 คันเทามาประมาณ10 ฟุต แต่มันก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรผมค่อนข้างดูดผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยพันแจกไปอ้าวแล้วส่วนตรงเนี้ยส่วนตรงนี้คืออะไร ส่วนตรงเนี้ยมันโบมาอย่างนี้อยู่แล้วนะ ถ้าเราดึงออกล่ะ อ้าวแล้วมันเอาไว้ทำอะไรพี่เดี๋ยวดูแป๊บ แน่นอนฮะหลายคนนึกออกมันก็เอาไว้ใส่ถ่านนั่นเองเวลาเราพกพาไปไหนอ่ะนี่วันนี้ผมใช้เป็นนิดแดงมาให้ดู ก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะฮะใครจะเลือกซื้อเลือกหาลองซื้อดูแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน หลังจากผมอธิบายไปเรียบร้อยแล้วก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ฮะ ก็เลือกให้มันเหมาะกับของตัวเองที่เป็นเรา แต่ถ้าผมแนะนำเพิ่มเงินอีกหน่อยก็คือซื้อชุดตัวนี้แต่ซื้อเป็นชุดV3 ไป V3 V4 แล้วมั้งสมัยเนี้ย เพราะว่าทุกอย่างที่เขาให้มาจะเป็นแบบ คือมันใช้ได้กับอะตอมเราทุกส่วนเลย ใครที่เล่นพวกอยากเล่นคอยโมหรือว่าเล่นอะตอมหยดสูบจำเป็นต้องมีนะฮะ เพราะทุกอย่างมันจะดูง่ายขึ้นถามว่าใช้อย่างอื่นได้ไหมได้ซึ่งผมก็มีของผมเองแต่ว่าชุดพวกนี้นานๆทีจะรื้อมาใช้แต่ที่ใช้บ่อยอ่ะคือตัวนี้ฮะตัวใหญ่นะ เพราะผมว่ามันค่อนข้างครบแล้วเราซื้อทีเดียวหรือเราจะหัดพันลวดอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ผมว่าซื้อแค่ชุดเล็กพอครับ เพราะเราถูกไหมเราไม่ได้มีเวลามาทำอะไรขนาดนั้น เราแค่อยากลองโมอะตอมลองก็ลองชุดเล็กก่อนแล้วมันจะมีเล็กกว่านี้ก็คือกระเป๋าจะใหญ่กว่าแล้วก็จะมีพวกแปรงขัดลวดไงมาครบเลยแปรงขัดลวดแบบนี้ฮะซึ่งตูดมันก็จะคือแกน3อีกนะใช้กับลวดได้ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน วันนี้MeeN SIAM Vape 48ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วพบกันคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆเด็ดๆมาให้ดูกันเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า วันนี้ก็ขอบคุณครับบาย